Mission to the Moon Podcast brought to you by ใหม่สกินแคร์จากศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน 72 ชั่วโมง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของทฤษฎีที่ชื่อว่า Truth-Default Theory นะฮะแล้วก็พยายามจะทำความเข้าใจด้วยว่าทำไมเราถึงโดนหลอกได้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยโดนหลอกมาบ้างในชีวิต เนาะ ซึ่งการโดนหลอกเนี่ยจริงๆถ้าไปดูย้อนกลับไปดูมันก็จะคล้ายๆกันนะครับถ้าไปดูความรู้สึกของเราในตอนนั้นคือตอนแรกก็ ดูไม่เห็นมีอะไรน่าสงสัยเลยก็ดูน่าเชื่อดีนี่เนาะ แต่พอรู้ตัวอีกทีเนี่ยก็โดนหลอกซะแล้วนะครับ บ่อยครั้งนี่เราคิดว่าคนพูดเป็นคนน่าเชื่อถือหรือเป็นคนที่เราไว้ใจเราก็เลย ไม่ได้สงสัยอะไรนะครับคำถามก็คือว่า บางคนก็ไม่ได้ดูน่าไว้ใจขนาดนั้นถ้ามันนึกดูจริงๆแล้วหลังจากที่เราคิดได้ว่าเราโดนหลอกเนี่ยนะ หรือว่าบางคนเนี่ยก็ไม่รู้ทำไมเราถึงเชื่อไอ้เหตุผลที่เขายกมาได้เนี่ยนะครับเหตุผล เรื่องนี้เนี่ยหรือว่าต้องอธิบายว่าเพื่อหาคำตอบว่าทำไมเรา ถึงโดนหลอกเนี่ย เราคงต้องหยิบยกงานวิจัยของ Timothy Levine นะฮะ Timothy Levine เป็นศาสตราจารย์ด้านการสื่อสารนะครับเพื่อมาอธิบายพฤติกรรมของมนุษย์ของเราอย่างเป็นระบบนะฮะงานวิจัยของอาจารย์ Timothy เนี่ยชื่อ Truth-Default Theory หรือว่า ทฤษฎีพร้อมจะเชื่อคนอื่น หรือว่าทฤษฎีพร้อมจะเชื่อใจคนอื่นนะครับ คือการที่เรามักจะเชื่อ ในสิ่งที่ได้ยินหรือสิ่งที่ได้รับรู้ไปก่อน โดยไม่ฉุกคิด หรือวิเคราะห์ว่าสิ่งนั้นเป็นความจริงหรือไม่ จากการทดลองของ อาจารย์ทิโมธีเนี่ยซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่อทดสอบความสามารถในการจับโกหกของมนุษย์เนี่ยนะครับ เขาได้อัดเทปวิดีโอสัมภาษณ์คน2กลุ่มคือกลุ่มคนที่โกหก22คน กับกลุ่มคนที่พูดความจริง22คนเราให้คนนอกดูวิดีโอเทปนี้ตัดสินว่าใครพูดจริงหรือว่าพูดโกหกนะครับคือมีคนพูดโกหก22นะพูดจริง22เนี่ยนะฮะโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยใครก็ตามที่รับชมวิดีโอทั้ง44รายจะตอบถูก 54% ว่าใครโกหก นักจิตวิทยาคนอื่นได้ทำการทดลองคล้ายๆกันผลลัพธ์ก็อยู่แถวๆนี้นะครับ50กว่า50กว่าเนี่ย เมื่อเราวิเคราะห์กันอย่างละเอียดแล้วเนี่ยตัวเลขการจับโกหกได้ถูกต้อง 54% เนี่ยนะฮะ เป็นตัวเลข แบบต้องใช้คำว่าพอดีอะนะเป็นตัวเลขถัวเฉลี่ยกันระหว่างดูออกกับดูไม่ออก นะฮะดูออกว่าใครพูดความจริงดูออกว่าใครโกหก นั่นหมายความว่าความน่าจะเป็น คือ เท่าๆการเดาสุ่มอะถูกไหมฮะ คือ1ใน2ก็คือเราก็คือต้องเดาสุ่มเพราะมีแค่โกหกหรือไม่โกหกเท่านี้ใช่ไหม แต่เมื่อเราพิจารณาดูว่าแต่ละคนทายถูกมากแค่ไหนว่าใครพูดความจริง นะฮะหรือทายถูกมากแค่ไหนว่าใครพูดโกหก ความเข้าใจของเราจะแตกต่างจากเดิมมากถ้าเราเข้าใจว่าการดูคนโกหกกับการดูคนพูดจริง เหมือนกันจริงๆต้องบอกว่าอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นซะทีเดียวนะครับจากการทดลองเราสามารถทายถูกได้ดีกว่าว่าใครจะพูดจริงพูดง่ายๆคือเปอร์เซ็นต์ของการทายถูกว่าใครพูดจริงเนี่ยสูงกว่าเปอร์เซ็นต์ของการทายถูกว่าใครโกหกหลังจากได้ดู วิดีโอเทป ไปทั้ง44รายเนี่ยนะฮะเราเชื่อว่ามันเป็นจริงส่วนใหญ่ นั่นจึงทำให้เรามีโอกาส ตอบถูกว่าใครพูดความจริงบ้างในขณะเดียวกันเราตอบผิดว่าใครส่วนใหญ่โกหก จากเรื่องนี้เนี่ยนะฮะอาจารย์ทิโมธีบอกว่า เรามักมีสิ่งที่เรียกว่า truth bias หรือว่าความลำเอียงว่าสิ่งที่เราได้ยินหรือประสบพบเจอมา มีแนวโน้มว่าจะจริงมากกว่าไม่จริงเราจะตั้งข้อสันนิษฐาน ไปก่อนว่าคนอื่นเนี่ยพูดเรื่องจริง ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ย เราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวเขาหรือสิ่งที่เขาพูดเลยนะครับอาจจะเป็น ข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งนะว่าจริงๆแล้วโดยพื้นฐานของมนุษย์เนี่ยเรามี trust ให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน อยู่แล้ว เราก็เลยยอมเชื่อไปก่อนนะครับ จนมันมีหลักฐานที่ค่อยๆปรากฏขึ้นมามากพอทำให้เราเปลี่ยนความคิดหรือว่ามันพังทลายความเชื่อของเรานะฮะ ความคิดแบบนี้เองเนี่ยเราเรียกว่า truth default ถึงแม้ว่าการลำเอียงและความผิดใจจากการเชื่อใจจะเป็นจุดพลาดของใครหลายๆคนเนี่ยแต่ไอ้ truth default เนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะฮะ ที่เกิดขึ้นในมนุษย์ทุกคนคือพอเราแม้ว่าเราจะถูกโกหกมาแล้วเนี่ยนะฮะ โอเคถ้าเป็นคนเดิมเราอาจจะ ไม่เชื่อแต่เชื่อไหมว่าแม้แต่กระทั่งคนเดิมก็ตามเนี่ยบางทีเราก็ถูกเขาโกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่านะฮะ แต่ถ้าเป็นคนอื่นมาเนี่ยแม้ว่าเราจะถูกโกหกมาจากคนหนึ่งเรากำลังไม่ไว้ใจคนนี้แต่ว่าถ้าเกิดคนอื่นมาพูดเรามีแนวโน้มจะบอกว่าเขาพูดเรื่องจริง นะฮะ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่จำเป็นต้องมีการสื่อสารมีการร่วมมือเราจำเป็นต้องใช้ความไว้เนื้อเชื่อใจเพื่อให้การสื่อสารเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพลองนึกภาพว่าถ้าเกิดเราสงสัยทุกคนไว้ก่อนว่าเขาพูดโกหกเนี่ยนะฮะโอ้โหการสื่อสารมันคงจะยากมากในงานวิจัยนี้ยังบอกว่าอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราโดนหลอก เป็นเพราะความต้องการบรรลุเป้าหมายของฝ่ายตรงข้าม คือถ้าเป้าหมายของฝ่ายตรงข้ามที่เขาโกหกเราเนี่ยเขาต้องการจะบรรลุเป้าหมายคือทำให้เราเชื่อเนี่ยคนเหล่านี้จะสร้างแรงจูงใจโน้มน้าวทุกวิถีทางนะครับ ซึ่งไอ้แรงจูงใจที่เขาสร้างมาหรือว่าการโน้มน้าวต่างๆเนี่ย ยิ่งส่งผลให้ความสามารถในการแยกเรื่องจริงกับเรื่องโกหกของเราเนี่ย แย่ลงไปอีกนะครับและการที่เราจะดูออกว่าใครโกหกนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะเนื่องจากมีคนเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่โกหกไม่เก่งผมขอ ย้ำตรงนี้อีกทีหนึ่งนะฮะ มีคนเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่โกหกไม่เก่ง นะฮะเวลาใครโกหกไม่เก่งเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเลยแต่ว่าคนโกหกไม่เก่งเนี่ยมีน้อยหรือพูดง่ายๆคือว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยโกหกได้แนบเนียนนะฮะ เป็นทักษะอย่างหนึ่งโดยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็อาจจะสามารถบอกได้ว่าเราไม่ค่อยรู้หรอกว่าใครพูดจริงพูดไม่จริงนะครับดังนั้น ถ้าหากว่าเรามีเรื่องนี้อยู่ในใจไม่ได้หมายความว่าให้เราเชื่อใจเพื่อนมนุษย์น้อยลงแต่อย่างใดนะครับ แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราถูกหลอกบ่อยอะนะถ้าเรารู้สึกว่าเราถูกหลอกบ่อย นะครับโดนเดี๋ยวก็ตกเป็นเหยื่อแล้วเดี๋ยวก็ตกเป็นเหยื่อแล้วเนี่ยนะฮะเราต้องพยายามป้องกันไม่ให้เรื่องนี้เกิดขึ้นมาได้นะ เรา ก็อาจจะต้อง สร้างสิ่งที่เรียกว่าเป็น defense mechanism หรือว่าระบบการป้องกันตัวเองขึ้นมาเพิ่มนะฮะ ผมคิดว่าการมีพวก critical thinking เนี่ยสำคัญนะเวลาเราจะดูว่าใครโกหกหรือว่าใครพูดจริงนะครับถ้าเราฟังแค่สิ่งที่เขาพูดอย่างเดียว โดยไม่ดูหลักฐานแวดล้อมเลยเนี่ยอันนี้มีแนวโน้มจะถูกหลอกได้สูงนะครับ ผมคิดว่าความรู้ทั่วๆไปเกี่ยวกับเรื่องที่เรากำลังจะพูดคุยกันเนี่ย จะช่วยทำให้อีกฝั่งหนึ่งไม่สามารถที่จะ misleading เราได้หรือว่าโกหกเราได้นั่นเอง เราก็อย่าลืมว่าการโกหกเนี่ยมันไม่มีแค่โกหกแบบจากขาวเป็นดำนะฮะมันมีกลางๆด้วย พูดไม่หมดพูดจริงครึ่งเดียว นะฮะพูดจริงผสมเรื่องโกหกโหนี่ยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลย ดังนั้นเนี่ย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องฝึกแล้วผมคิดว่า เป็นหนึ่งทักษะสำคัญนะฮะในการที่จะเข้าใจว่าเรากำลังถูกโกหกอยู่หรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยวิธีการฝึก ผมคิดว่าอันที่หนึ่งอย่างที่บอกคือเราจำเป็นจะต้องรู้เรื่องที่เราพูดกันเนี่ยพอสมควรเข้าใจเนื้อหาของมันพอสมควรยกตัวอย่างเช่นเอาง่ายๆเลยไอ้ที่คนโดนบ่อยๆสุดอะเรื่อง แชร์ลูกโซ่นะครับแชร์ลูกโซ่ตอนนี้เป็นกลายเป็นคริปโตเคอเรนซีคือจริงๆมันเป็นอะไรก็ได้นะฮะเพราะว่าทุกคนก็จะมาพร้อมกับเรื่องราวอะไรบางอย่างที่คล้ายกันมากก็คือเอาเงินมาใส่แล้วก็การันตีผลตอบแทนสูงๆนะครับ แล้วก็ พอผลตอบแทนสูงๆเนี่ยเราก็บอกว่าการันตีด้วยนะคือได้เท่านี้จริงๆนะครับแล้วก็รอบแรกๆก็จะได้จริงๆเราก็เลยดีใจแล้วก็เอาเงินมาใส่อีกนะครับรอบของพวกแชร์ลูกโซ่มันมักจะสั้นด้วยนะเป็นหลักเดือนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใส่เงินเข้าไปแบบเดือนนึงเราได้กลับมา 30% สมมตินะฮะ1เดือน 30% นะเราก็รู้สึกว่าโอ้โหดีจังเลยไปชวนญาติพี่น้องอะไรมาแล้วก็มาเอาเงินเก็บทั้งหมดมาให้แล้วในที่สุดก็ลุกช้าจ่ายรอบวง คำถามคือ เราจะป้องกันเรื่องนี้ได้ยังไง นะครับสำหรับแชร์ลูกโซ่เนี่ยนะฮะเราแชร์ลูกโซ่เนี่ย ความเข้าใจด้านการเงินพื้นฐานมันก่อนเพิ่งคุยกับพี่หนุ่มมันนี่โคชเรื่องนี้ความเข้าใจด้านการเงินพื้นฐานเนี่ยสำคัญมาก การลงทุน ในสินทรัพย์อะไรก็ตาม นะฮะในสินทรัพย์อะไรก็ตามเนี่ย ได้ผลตอบแทนปีละ 15% ปีละนะฮะ นี่ก็เยอะสุดๆแล้วนะครับนี่ผมพูดถึงแบบกองที่เขาไปเล่นพวกหุ้นทั่วโลกแล้วใช้ AI ทำแล้วก็เป็นเสี่ยงสูงสุดๆเลยเนี่ยนะครับแบบว่าเป็นแบบ super high risk เลยเนี่ย ได้ 15% นี่ก็เยอะแล้วนะครับ even cryptocurrency เองก็ตามเนี่ยนะฮะเราเห็นคริปโตบอกให้ขึ้นหลายพันเปอร์เซ็นต์ปีหนึ่งถูกไหมฮะ แต่ว่าคุณลองไปอยู่ในวงนั้นจริงๆอะนะครับนอกจากคนที่ถือแล้วก็ทิ้งไว้เลยเนี่ยนะคนส่วนใหญ่เนี่ยจังหวะผิดเข้าผิดจังหวะขายผิดจังหวะซื้อผิดจังหวะเนี่ยในที่สุดผลตอบแทนของมันออกมามันก็ไม่ได้เป็นหลักพันเปอร์เซ็นต์หรอกมันก็ได้เอาโอเคอาจจะได้เยอะบางคนแต่มันก็มีคนที่เสียเยอะเหมือนกันนี่มันสวิงสูงมาก ก็ตัดคริปโตไปก่อนแล้วก็มาคริปโตมันค่อนข้างที่จะผันผวนเยอะจริงๆแต่ดูอย่างอื่นนะครับหุ้นพันธบัตรทองคำการลงทุนในบริษัท การลงทุนบริษัทนี่หมายถึงสมมติไปซื้อลงทุนในสตาร์ทอัพอะไรพวกนี้เนี่ยอาจจะได้ผลตอบแทนเยอะกว่าเดือนละปีละ 15% นะครับแต่ว่าอันนั้นมันต้องใช้เวลานานมาก คิดถึงคิดย้อนมาได้นะฮะมันก็มีช่วงที่ขาดทุนช่วงที่อะไรด้วยดังนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจถึงพื้นฐานนิดนึงว่าเรากำลังคุยเรื่องอะไรอยู่ เราก็จะมีโอกาสถูกหลอกน้อยลง ใช้คำนี้แล้วกันนะครับ แล้วคำถามแล้วเราจะรู้เรื่องพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องที่เรากำลังจะคุยได้ยังไงนะครับหนึ่งในสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นอาวุธสำคัญมากที่สุดของทุกคนคือการอ่าน คุณจะอ่านหนังสือก็ได้หรือว่าคุณจะอ่าน อะไรก็ได้แล้วคุณจะมีคล้ายๆกับผมขอใช้คำว่า baseline แล้วกันว่ามันควรจะเป็นแบบประมาณเนี้ย เรื่องจริงมันจะอยู่วนๆอยู่จากถึงตรงนี้ ไม่น่าจะหลุดออกไปจากกรอบนี้ได้เยอะมากเวลาเราคุยกับสมมุติว่าคุยกับเอเจนซี่อย่างเงี้ยนะฮะสมมตินะแล้วเขาพูดถึงว่าโอ้โหมันจะ ทำไปได้แบบ เจ๋งขนาดไหนเนี่ยไอ้คำว่าเจ๋งขนาดไหนเนี่ยถ้าเราเข้าใจว่าเฮ้ย baseline ของมันคืออะไร มันแน่นอนมันมีการสวิงได้อยู่แล้วนะผลของการ ทำแคมเปญสมมตินะฮะกับเอเจนซี่เนี่ยแต่คุณต้องเข้าใจว่ามัน มีความเป็นไปได้แค่ไหนที่มันจะ หลุดออกจากนอกกรอบที่เราคิดไว้ถ้าเกิดเรามีพวกนี้อยู่เนี่ยเราก็จะถูกหลอกได้ยากขึ้นนะครับการเชื่อใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเป็นเรื่องที่ดีนะและอย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากแหละที่ทำให้มนุษย์เราสามารถอยู่กันต่อไปได้อย่างที่บอกถ้าใครไม่เชื่อใจกันเลยแบบโอ้โหทุกคนแบบเรียกว่าตั้งธงไว้ก่อนว่าอีกฝั่งนึงจะโกหกเนี่ย โอ้โหชีวิตคงจะลำบากมากนะครับแต่อย่างไรก็ดีเราควรต้องมีอาวุธที่เอาไว้สู้เวลาเราเจอกับสิ่งที่ไม่จริงเช่นกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะฮะเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by ศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึกล็อกผิวฉ่ำนาน 72 ชั่วโมง